ลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในการช่างใจ DIY ทางช่องช่างใจ DIY และ108แชร์นะครับ คลิปนี้มาอีกแล้วกับ ไฟ 2 in 1 ทั้งไฟเส้นแล้วก็ไฟซาลาเปานะครับ แต่ว่าความพิเศษก็คือรอบนี้มันเป็น ไอไฟเส้นมันมีสีแบบว่า 3 สี red green blue RGB นะครับแด
สินค้าที่ท่านจะได้รับชมในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งสินค้ามาเพื่อใช้เอง ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้าสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสั่งซื้อสินค้าได้จากลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป
ง เขียว น้ำเงินนะครับ คือ <coughs> ไม่ต้องสงสัยแล้วว่าเราชอบมันมากแค่ไหน เพราะว่าอันนี้คืออันที่ 4 แล้วที่สั่งมานะครับ 3 อันแรก อันที่ 3 นี่ไม่ได้รีวิว เพราะว่ามันเหมือนเดิมก็คือเป็นสีแบบ warm white เหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าอันนี้ขอนิดนึงเพราะว่าสีมันต่างนะ ก็ลืมเอาอันนั้นมาเปรียบเทียบ แต่ถ้าจำกันได้ตรงนี้มันจะเป็นแบบสีเทาใช่ปะแต่อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้ก็ให้แบบเรามองแวบเดียวเลย ก็รู้ได้ว่าอันเนี้ยคือ ไฟเส้นมันจะเป็นสี RGB อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะโอเค เดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งก็จะจบคลิปเลย <laughs> นี่คือไฟซาลาเปาก็คือเหมือนเดิมมี 3 ระดับนะครับ แล้วก็เป็นโทนสีเดียวกับ ไฟเส้น รุ่นไฟเส้นที่ ให้ไฟที่ออกมาจากไฟเส้นนะเป็นสีส้มๆอ่ะ <laughs> สีอุ่นๆนะ มี 3 step นะครับ step แรกคือสว่างสุด step ที่ 2 สว่างลดลงมา แล้วก็ step ที่ 3 เป็น ไฟสีแดงกระพริบแบบนี้นะครับ ซึ่งพอมา match กับระดับแบตเตอรี่เนี่ย ซึ่งมันมีระดับไฟแสดงระดับแบตเตอรี่บอกด้วย อันนี้ก็คือดีก็คือชอบ ข้อเสียเลยของทั้ง 2 รุ่นนะครับ ทั้งไฟ เส้นสี RGB แล้วก็ไฟเส้นสีส้มสีอุ่นๆ ก็คือแบตหมดไวมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเปิดไฟแบบนี้ ไม่ไวมากแบบ เต็มที่เลยนะ ไม่เกิน 2 ชั่วโมงนะฮะ <laughs> นี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เราต้องมีหลายตัวนะครับ เพื่อให้ เอามาใช้แบบสลับกันอะไรเงี้ย คือบางงานสเกลไม่ได้ใหญ่มาก เราก็ใช้ทีละตุ้มทีละอันนะ <coughs> อันนี้คือไฟ อะไรนะ <laughs> ไฟเส้นนะครับ โหมดแรกนะ ต่อไปเป็นโหมดที่ 2เอ้ยไม่ใช่ โหมดที่ 2เอาไม่เห็นจะมี 3 สีเลยอะ นี่คือไฟเส้นโหมดที่2จริงๆกดไป3ทีแล้วนะ อันนี้คือโหมดที่3คือยังไงคือเราสามารถ คือมันไม่เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆใช่ป่ะมันจะเป็นสีแบบนี้อย่างเดียวไม่เราว่ามันน่าจะมี step สุดท้าย step หนึ่งที่สีแบบหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเกิดจากการผสมระหว่าง3สีแดงเขียวแล้วก็น้ำเงินนะครับ อันนี้นี่เห็นไหมอันนี้จะแบบว่าสีเปลี่ยนไปเรื่อยๆเห็นไหมในตุ้มเนี่ยที่ไม่ได้ยืดออกมาก็คือ มันจะไล่อะรู้เลยว่าสีมันจะแบบว่าไล่ไป ไล่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหมือนน้ำไหลอะ เหมือนแบบไฟฝนตก <laughs> ไฟฝนตก <laughs> แล้วก็สุดท้ายไม่ใช่ ชอบจำสลับเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ <coughs> อันนี้เป็นแบบกระพริบเป็นแบบไหลเร็วน้ำไหลเร็ว <laughs> แล้วก็นี่น้ำไหลเร็วขึ้นอีก อันนี้น้ำไหลช้าน้ำไหลช้า <laughs> น้ำไหลช้าช้ามาก แล้วก็ อันนี้คืออะไร ไฟกระพริบสีขาวเหรอ <coughs> อันนี้กระพริบ เร็วๆหลายๆสี มันก็สนุกกว่าเนาะเพราะว่ามันทำอะไรได้หลายกว่าและ ราคามันแพงกว่านะครับ แพงกว่าแบบ ไฟเส้นเดียวอันนี้กระพริบ หลายๆสีในแบบในตุ้มเดียว โอ้มีหลายจังหวะเวอร์ แล้วก็วนมาเป็นแบบสีเดียวนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง การที่แบบเป็นไฟสีเนี่ยก็สามารถทำให้มินิมอลได้เช่นเดียวกันเช่นแบบงานแต่งธีมสีนั่นสีนี่อะไรเงี้ยเราก็กดไปให้แบบ เลือกสีให้ตรงหรือใกล้เคียงใกล้เคียง <laughs> ใกล้เคียงอะไรแบบนี้นะ <coughs> อ่ะประมาณนี้แต่ว่ากว่าจะปิดได้ก็คือต้องกดกันไปแบบนิ้วเกร็งอ่ะ <laughs> นิ้วหล่อยนิ้วล้า เดี๋ยวมันจะปิดยังไง ปิดปิดปิด โอเคปิดได้แล้ว ไหมล่ะไม่ยังไม่ปิดเห็นไหมมันยังมีไฟวิ่งวิ่ง อันนี้มันน่าจะแบบวิ่ง เป็นแบบเหมือนไฟตกอ่ะ คอยดูนะคอยดูนะ มันจะออกมานะ ตึ๊ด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 เห็นปะ <laughs> แล้วก็น่าจะอีกครั้งหนึ่งเนาะ ไม่ปิด กูจะได้ปิดกี่โมง ปิดยัง ยัง <laughs> เอากลับมายังไงวะ กดค้างบ่ โอเค <laughs> โง่อยู่ตั้งนานนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่า ขออภัยนะ ลืมเอาอันนั้นมาเปรียบเทียบ อันเนี้ย สายไฟจะเส้นใหญ่กว่าหนากว่า เพราะว่ามันมี3สีนะครับ ก็คือสี R red แดง G green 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 blue เอ้ย green เขียว แล้วก็ B blue น้ำเงินนะฮะ ประมาณนี้เนาะ ก็สนใจ สั่งซื้อสินค้า <coughs> แล้วก็ได้สินค้าที่ถูกใจด้วยในราคาปกติเลย ราคาเท่ากับหน้าร้านเลยนะครับ ก็ไปกดสั่งซื้อกันได้เลยที่ ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป นะฮะ ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป <laughs> ได้สนับสนุนพ่อค้าด้วย แล้วก็ได้ของที่ถูกใจชอบใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมชอบไลค์ใช่แชร์แคร์ซับครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดี